ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ อ่าโคนามิก็ได้มีการปล่อยออกมาแล้วนะครับผม Epic Arsenal นะ แต่เกมยังไม่เปิดนะ เกมยังไม่เปิดแต่ก็มีการ spoil ออกมาแล้วว่าหลังเกมเปิดมีอะไรนะครับผม มานะมาดูซิว่ามาแน่ๆเนี่ยหลังเกมเปิดเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับผม ตอนนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ Epic ของ Arsenal แน่นอนนะฮะ Epic Arsenal แน่นอนมีวิราที่เป็น big team นะนะมีเบอร์เคมมีโรซิสกี้นะครับผมวีราน่าจะหนึ่งร้อยเบอร์เคมเนี่ยก็น่าจะร้อยนะเบอร์เคมน่าจะร้อยวีรากับเบอร์เคมน่าจะร้อยโรซิสกี้เนี่ยน่าจะเก้าสิบเจ็ดนะครับผมโอเค ก็ใช้ทองเปิดเหมือนเดิมนะสำหรับ Epic ของอาร์เซนอลนะครับผมนะโอเค และอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน การปรับนะฮะการปรับราคาของ eFootball Coin หรือทองนะครับผม ราคาทองอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้แต่มีการปรับเปลี่ยนในบางประเทศนะ ในบางประเทศไม่ใช่ว่าทุกทุกประเทศทุกทุกทุกโลกนะทั่วโลกนะไม่ใช่ ในบางประเทศไม่รู้ว่าเป็นประเทศไหนบ้าง อันนี้ไม่รู้ แต่มีการปรับเปลี่ยนเหมือนปรับ rate อะนะครับผมของของไทยก็เคยปรับขึ้นเหมือนกันนะ ปรับขึ้นไปสามสิบห้าบาทตอนแรกมียี่สิบเก้าบาทก็เคยมีมาสามห้าอะไรเงี้ยต่ำสุดนะราคาต่ำสุดนะคือมันขึ้นแค่บางประเทศนะต้องดูว่าของเราขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผมโอเคนะฮะโอเคนะครับผมก็ประมาณนั้นแหละหลักๆนะหลักๆในเกมนะฮะในเกมแล้วก็มีการเอ่อนำปุ่มบางอย่างออกไปด้วยนะนะครับผมนะนำปุ่มบางอย่างออกไปด้วยในเกมก็ต้องรอดูอีกทีนะครับผมตรงนี้ยังไม่ชัวร์แต่ที่แน่คือมีการปรับราคาทองนะอาจจะไม่ใช่ที่เราก็ได้ แต่มีการแจ้งออกมาอย่างนี้ก็ก็ก็ดูไว้นะครับผมโอเค ประมาณนี้แหละนะครับผมส่วนฟีเจอร์ Player of the Week ก็เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมรอรอในเกมนะครับผมลุ้นว่าใครจะมานะ Epic ของ Arsenal อีเวนต์ก็เหมือนเดิมเปิดฟรีหนึ่งครั้งแล้วก็ห้าสิบทองนะครับผม Match Pass เนี่ยน่าจะหมด น่าจะหมด มันไม่ได้แจ้งเวลาหมดดูดิ น่าจะหมดอาทิตย์นี้แหละ ไม่ใช่ดิอาทิตย์หน้า ได้อีกหนึ่งอาทิตย์ Match Pass พวกอ่าฟีเจอร์ที่ใช้ normal rating ในการแลกก็น่าจะอาทิตย์หน้านะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับสิ่งที่มาแน่ๆหลังเกมอัปเดตนะครับผมรอลุ้นเลยฟีเจอร์ <laughs> ลุ้นอย่างเดียวฟีเจอร์นะครับผมโอเคแน่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.